คำนั้นพึงเห็นว่าท่านไม่คำนึงถึงการลดจำนวนด้วยอำนาจอธิบดีธรรมกล่าวไว้ด้วยอำนาจการนับเรื่อยไป ส่วนประเภทแห่งกามาวจรกุศลจิตเหล่านั้นโดยความต่างแห่งกาละและเทศะเป็นต้นหาประมาณมิได้เลย จิตทั้งหลายที่ชื่อว่ากุศลเพราะอรรถวิเคราะห์ว่าย่อมกำจัดคือยังอกุศลธรรมทั้งหลายที่น่าเกลียดให้หวั่นไหว หรือเพราะอรรถวิเคราะห์ว่าเบียดเบียนคือยังบาปธรรมทั้งหลาย ที่น่าเกลียดให้ปราศจากไป อีกอย่างหนึ่งจิตทั้งหลายที่ชื่อว่ากุศลเพราะอรรถวิเคราะห์ว่าบั่นรอนคือตัด บาปธรรมที่ชื่อว่ากุศะ เพราะนอนเนื่องในสันดานคือเป็นไปในสันดานโดยอาการที่น่าเกลียด อีกอย่างหนึ่งจิตทั้งหลายที่ชื่อว่ากุศลเพราะอรรถวิเคราะห์ว่าอัญญาณหรือธรรมชาติมีศรัทธาเป็นต้น ที่ชื่อว่ากุศะ เพราะเป็นเครื่องกำจัดอกุศลธรรมทั้งหลายที่น่าเกลียด ทำให้เบาบาง หรือ เป็นเครื่องกระทำอกุศลธรรมทั้งหลาย ที่น่าเกลียดให้สิ้นสุด พึงถือเอาคือพึงให้เป็นไปตามสมควรโดยเป็นสหชาตปัจจัยและอุปนิสยปัจจัย กุศลจิตเหล่านั้นนั่นแหละชื่อว่ากามาวจรกุศลจิตเพราะอรรถวิเคราะห์ว่าเป็นจิตที่ท่องเที่ยวไปในกามภพ โดยอรรถตามที่กล่าวแล้ว เหมือนอย่างว่ากามาวจรกุศลจิตเหล่านั้นย่อมเป็นไปด้วยอำนาจบุญกริยาวัตถุด้วยอำนาจกรรมทวารด้วยอำนาจกรรมและด้วยอำนาจอธิบดีธรรมฉันใดกามาวจรวิบากจิตทั้งหลายหาเป็นฉันนั้นไม่เพราะไม่เป็นไปด้วยอำนาจบุญกริยาวัตถุ10ประการมีทานเป็นต้นเพราะไม่ให้วิญญติบังเกิดขึ้น เพราะไม่มีวิบากเป็นสภาวะ และเพราะไม่ทำฉันทาธิบดีธรรมเป็นต้นไว้เบื้องหน้าเป็นไป เพราะฉะนั้น พึงลดจำนวนด้วยอำนาจวัตถุ4ประการมีความไม่เป็นไปด้วยอำนาจบุญกริยาวัตถุ10ประการมีทานเป็นต้น เป็นอาทินั้นแล้วประกอบความต่างกันแห่งจำนวนตามสมควร